โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนที่ดูผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้ดอยก็จะมาแนะนำแนวทางการเดินเกมในซีซั่นที่ 26 นี้กันนะครับก่อนอื่นเนี่ยดอยขอเกริ่นถึง map ที่เปลี่ยนแปลงไปของ patch นี้ก่อนนะครับเนื่องจากในตัวของตัวเกมเนี่ยแผนที่เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนไป 2 อย่างนะของซีซั่นล่าสุดนะครับก็คือเรื่องของ creep แล้วก็เรื่องของ buff นะครับหรือ object นะครับเรื่องของ creep เนี่ยคือ creep ช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะเดินไปชนกันช้าลงนะครับกว่าเมื่อก่อนทำให้เรามีเวลาว่างช่วงต้นเกมค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยป่าฟาร์มหรือไป invade อีกฝั่งนะครับมันก็จะมีเวลาว่างมากขึ้นนะในช่วงต้นเกมก่อนที่ creep จะชนนะครับส่วนที่ 2 คือเรื่องของ buff มังกรนะที่ปรับเปลี่ยนไปหรือ buff มานะทำให้ buff มังกรเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับโดยมองว่าในช่วง 4 นาทีแรกของเกมเนี่ยก่อนที่ก็จะอัปเกรดเนี่ย buff มังกรถือว่าดีดีกว่า buff Dark Slayer ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับดีกว่าเยอะมากๆเลยเพราะว่ามันมีความสามารถในการจ่าย damage ที่ดีมากๆ ในการตีคนก็ตามหรือในการตี creep ก็ตามเนี่ยก็ทำได้ไวมากขึ้นนะดอยมองว่า buff มังกรถือว่าสำคัญมากกว่าเยอะนะแต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ buff Dark ก็ได้แต่ว่าถ้าเลือกได้ดอยแนะนำให้เก็บ buff มังกรก่อนนะครับจะดีที่สุดนะครับอ่ะประมาณนี้นะสำหรับเรื่องที่ปรับเปลี่ยนไปนะครับโอเคมาถึงแนวทางการเดินเกมในวันนี้กันดีกว่านะครับดอยขอเริ่มที่ตำแหน่งแรกของ mid lane นะครับ mid lane เนี่ยดอยขอเกริ่น meta ก่อน meta เนี่ยเป็น meta ที่ค่อนข้างจะจำเจนะมันแบบว่ามีแต่ตัวเดิมๆนะครับ patch นี้มีแต่ตัวเดิมๆนะครับวิธีการเดินเกมก็ยังคล้ายๆเดิมและเป็นตำแหน่งที่เล่นได้ค่อนข้างเหมือนเดิมใครที่เล่น mage เป็นอยู่แล้วซีซั่นนี้ไม่สับสนนะครับต้นเกมมีอย่างมากก็แค่มาช่วยป่านะครับมาช่วยป่าฟาร์มนิดนึงก็ได้แต่ไงดอยแนะนำให้เคลียร์ wave มากกว่านะเพราะการที่ใครจะคุมเกมเนี่ยมันอยู่ที่ mid lane ใครเคลียร์ไวกว่ากันนะครับยิ่งเคลียร์ไวยิ่งมีโอกาสเดินไป gank ได้ไวนะครับ gank ไวอีกฝั่งก็ตั้งตัวไม่ทันนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมี minimap ก็จริงบางคนไม่เช็คว่าใครเคลียร์ก่อนไม่ว่าจะเป็นเลนข้าง2เลนเนี่ยบางคนเขาไม่ได้ระวังไงพอเราเคลียร์ไวปุ๊บเราเดินไปไวโอกาสที่ได้ gank ได้ kill ก็สูงนะครับไม่ว่าจะไปเคลียร์กลางไวเติมบนเคลียร์กลางไวเติมล่างได้หมดนะครับแล้วแต่ว่าอยากจะ gank เลนไหนเลนไหน gank ง่ายเลนไหนดูดุดุนะก็ gank เลนนั้นนะครับประมาณนี้ part ที่2เนี่ยก็คือในเรื่องของช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะมีเรื่องของการรับ wave นะครับ mage ที่ดีเนี่ยควรจะรับ wave เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามควรจะเดินมารับ wave ให้ทันนะไม่งั้นจะจนนะครับ mage ที่ไม่มีตังก็อ่อนนะครับดอยบอกไว้เลยว่ามันไม่ใช่ความผิดเพื่อนนะที่เพื่อน tag เราอย่างเดียวมันเป็นความผิดตัวเองด้วยนะที่เราไม่ยอมเดินมารับ wave นะครับคือบางทีเราไป gank นานไปไงถ้าไปนานต้องมั่นใจว่าได้นะครับถ้าไปแบบยืนแช่เนี่ยคือดักฆ่าเนี่ยคือต้องมั่นใจว่าได้ kill หรืออะไรเงี้ยถึงจะไปหรือได้ป้อมอะไรเงี้ยถึงไปนะครับไม่ใช่ว่าไปแล้วยืนแช่เลนเข้าช่วยยืนไปแล้วไม่ได้รับ wave ตัวเองแล้วสุดท้ายก็เอ้ยทำไม offlane tag wave เราทำไมป่า tag wave เราหมดอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ยอมเดินกลับมาให้ดอยจะให้ trick ก็คือพยายามเคลียร์ไวเดินไปไวพอ gank เสร็จ gank เนี่ยอาจอีกฝั่งไม่ต้องตายก็ได้ขู่อีกฝั่งเสียเลือดก็ได้ยังไงก็ได้นิดนิดหน่อยหน่อยเดินกลับเลยให้กะเวลาที่เราจะเดินไปชนถึง creep พอดียิ่งเรากลับไปถึง creep ไวเท่าไหร่นะครับแล้วเคลียร์ได้ไวเท่าไหร่เนี่ยหรือเคลียร์ก่อน creep ชนได้เนี่ยก็ยิ่งดีนะครับยิ่งทำให้เรามีโอกาสเดินไปเติมได้ไวกว่าเดิมอีกนะเพราะงั้นถ้าเราเดินไว เติมไวเราก็ไป gank ใหม่ได้ไวอีกนะครับอันนี้ต้องคิดเผื่อไว้เลยเพราะงั้นยิ่งเคลียร์ไวก็ยิ่งดีมีเวลาดักมากขึ้นอะไรอย่างงี้นะเพราะงั้นดอยจะบอกว่า trick จริงๆของการเล่น mage คือการเคลียร์ creep ให้ไวนะครับยิ่งเราสามารถเข้า creep ได้ไวเคลียร์ creep ได้ไวเดินก่อนเมื่อไหร่ที่เราเป็นคนเดินก่อนเราจะเป็นคนกำหนดทิศทางในการเดินเกมนะครับเพราะงั้นอันนี้ก็ฝากไว้นะสำหรับ mage ทุกคนนะครับเคลียร์ creep ไวๆเคลียร์ creep ก่อนนะครับถ้าเคลียร์ทีหลังเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนเดินตามเกมนะครับไม่ใช่เป็นคนเดินนำนะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเราเป็นคนที่เสียเปรียบในเลนเดินตามก็แนะนำเดินตามไปนะครับอย่าปล่อยเขาไปอย่างเดียวแล้วเราไม่ทำอะไรนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราไปที่อื่นที่เราเกมตามเนี่ยเราก็จะเสียเปรียบส่วนใหญ่จะยากเพราะงั้นนอยแนะนำให้เดินไปช่วยรับดีกว่ายังไงฝ่ายตั้งรับก็จะได้เปรียบมากกว่าฝ่ายบุกนะเพราะงั้นถ้าเราเดินตามเขาทันนะครับแบบไม่ห่างกันมากยังไงเราจะได้เปรียบในเวลาตั้งรับนะครับเพราะงั้นอย่าคิดว่าเป็นคนเดินตามแล้วจะเสียเปรียบเสมอไปก็พยายามเดินตามไว้อย่าปล่อยเขาไปฟรีๆอย่ายืนแช่เลนอย่าทำอะไรที่แบบว่าไม่เกิดประโยชน์นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ mage ทุกคนควรจะคิดไว้เพราะว่าเราเป็นคนตรงกลาง map การที่เราเดินไปไหนทำอะไรเนี่ยส่งผลกับทีมค่อนข้างมากนะครับประมาณนี้แล้วก็ย้ำอีกเรื่องนะครับสำหรับการหาตังของ mage นะครับ mage เนี่ยมันจะมี wave หนึ่งเนี่ยที่เป็น wave ที่2เนี่ยที่ป่ามันจะออกมาช่วย tag นะครับถ้าวงเล็บนะครับถ้าป่า tag wave นี้นะครับทั้ง wave นะแนะนำว่าให้ไป tag ป่าคืนทั้งหมดนะครับเพื่อให้ตัวเองมีโอกาสได้เวล4นะครับแล้วก็ถ้าเกิดตัวของ mage เนี่ยสามารถชนะตรงปูได้ mage จะเวล4ก่อน mage อีกฝั่งอันนี้สำคัญนะครับสำคัญมากๆเหมือนกัน mark จุดไว้เลยเพราะว่าการที่เราได้เวล4ก่อนเนี่ย team fight ตรงมังกรเราจะได้เปรียบมากนะครับยิ่ง mage บางตัวเป็น mage เก่งๆนะครับซาต้าตูเลนลิเลน่าอะไรเงี้ยมันทำให้วิธีการเดินเกมมันเปลี่ยนนะครับการจะ fight ตรงมังกรเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปนะเพราะงั้นแนะนำนะครับถ้าเกิดชนะเลนทำ wave ไวได้แล้วเก็บปูนะครับ tag ป่านิดหน่อยก็จะได้เวล4พอได้เวล4ก่อนทีนี้เดินเกมสบายแล้วอันนี้ก็สำคัญเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับก็พยายามเวล4ให้ไวนะครับพยายามเสีย creep อย่าเสีย wave อะไรนะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรฟาร์มก็ไป tag ป่าได้ไม่ใช่ร้านนะ tag นะครับ tag เพราะว่าเราไม่ได้หารป่าอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ส่วนในช่วง late game ของ mage นะครับ mage ก็ยังเป็นหน้าที่หลักคือเป็นการเคลียร์ wave เป็นหลักแล้วก็พยายามคุมแม่น้ำไว้นะครับเกมจะเล่นง่ายหรือเล่นยากเนี่ยอยู่ที่ mage นะครับถ้าเกิด mage เป็นตัวที่สามารถคุมแม่น้ำได้ดีใครเข้ามาก็ตัวแตกนะครับบอกเลยว่าเกมนั้นก็จะได้ง่ายนะครับเพราะว่า mage มันเป็นตัวเคลียร์ wave ทำ wave แล้วก็คุมแม่น้ำไว้นะครับ L ซ้าย L ขวาเนี่ยถ้า mage มันโหดๆหน่อยก็คุมได้เยอะๆเนี่ยเพื่อนก็จะเก็บ object ได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็ดักฆ่าได้ง่ายเหมือนกันเพราะ mage ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวที่ดักฆ่าได้นะครับแล้วก็เปิดจังหวะได้ดีนะ mage สมัยนี้ก็แบบพวกคิกซี่ลิเลียอะไรเงี้ยพวกนี้มันก็ทำอะไรเองได้ค่อนข้างหมดนะครับแบบอีกฝั่งเดินตะล่อมเข้ามาใน L ซ้าย L ขวาเนี่ยก็โดนฆ่าสบายๆนะครับหรือถ้าเราอยู่กับ roam เนี่ยก็สามารถ combo กับ roam เพื่อฆ่าได้1ตัวสบายๆเหมือนกันนะดอยมองว่า mage เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ชี้เป็นชี้ตายให้เกมค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งที่ความกดดันน้อยนะคนชอบเล่นเยอะความกดดันน้อยเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ต้องแท้งไม่ต้องเดินเกมมากแล้วก็สามารถเดินเกมได้เองได้ด้วยไม่มีคนคาดหวังเยอะไม่ต้องเก็บ object ไม่ต้องทำอะไร wave ก็เคลียร์ง่ายอยู่ตรงกลางมีเพื่อนคอยช่วยเยอะนะครับก็เป็นตำแหน่งหนึ่งที่คนชอบเล่นเยอะเช่นกันนะสำหรับ mid lane ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแนวทางการเดินเกมของ mid lane นะครับอาจจะยาวสักหน่อยต่อมาครับเรามาดูแนวทางการเดินเกมของ jungle กันบ้าง jungle เนี่ยเป็นตำแหน่งที่เล่นยากขึ้นเหมือนกันนะใน patch ล่าสุดนะเนื่องจากมันไม่มีอะไรทำในช่วงต้นเกมเขาว่างไว้ creep มันไม่ค่อยมีคนก็มักจะ invade กันบ่อยมากนะครับช่วงนี้เป็น patch ที่ค่อนข้างน่าระวังนิดนึงนะเพื่อนๆเนี่ยเฮิร์ตเป็นไปได้นะครับช่วย jungle นิดนึงนะช่วย jungle นิดนึง jungle โดน invade บ่อยขึ้นนะเนื่องจากเวลาช่วงต้นเกมมันว่างมากขึ้นเนาะพอว่างมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ เขาสามารถเข้ามาเวทเราได้บ่อยมากขึ้นนะก็ต้องคิดเรื่องนี้นิดนึงนะครับเพราะงั้น jungle เนี่ยดอยแนะนำว่าฟาร์มเหมือนเดิมแล้วก็ฟาร์มง่ายขึ้นด้วยเนื่องจาก creep มันเดินช้าลงช่วงต้นเกมเนี่ยการที่เราจะเดินไปให้ทัน creep wave ที่2เนี่ยเพื่อ tag กับเพื่อนเนี่ยมันง่ายมากนะแผนนี้มันทำง่ายมากเพราะงั้นฟาร์มเหมือนเดิมฟาร์มให้ไวถ้าเกิดใครตัวไหนเล่นฟาร์มไวๆกว่าปกตินิดนึงเนี่ยสามารถมาฟาร์มกองเล็กอีกกองหนึ่งข้างเลนกลางได้นะครับแล้วก็ค่อยไป tag เลนกลางก็ยังทันอยู่นะในกรณีที่เพื่อนเนี่ยเดินไปเติมช้าเราสามารถไปเคลียร์ creep กองเล็กข้างๆก่อนนะครับแล้วค่อยรอเพื่อนมา tag ตรงกลางพร้อมกันก็ยังได้นะครับมันจะบอกว่า mage ไม่เดินกลับมาก็ไม่ใช่แต่ถ้า mage เดินกลับมาพอดีพอดีนะครับก็รอเพื่อนนิดนึงอย่าเพิ่งรีบเคลียร์นะครับไม่งั้น mage จะจนนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ป่าก็ควรระวังเหมือนกันไม่ใช่แบบว่าแบบเพื่อนมันวิ่งกลับมาแล้วแต่ว่าแบบอีกคืบเดียวจะได้รับ creep แล้วอะไรเงี้ยป่ารีบเคลียร์ก่อนก็น่าสงสารสำหรับ mage นะ mage ก็จะเวลไม่สี่ก็จะ fight ยากนะเพราะงั้นก็ต้องระวังนิดนึงเรื่องนี้ต้องคิดไว้นิดนึงนะครับทีนี้พอฟาร์มเสร็จมันก็เป็นเรื่องเหมือนเดิมดอยมองว่า jungle เนี่ยก็ต้องชั่งใจดีๆในการตัดสินใจจะไป gank จะไปเดินเกมจะไปฆ่าอะไรเงี้ยครับเลือกเอาเลยนะครับเลือกเอาเลยยังไง patch นี้นะครับถ้าเกิดมีจังหวะไหนฆ่าได้ก็ฆ่านะครับถ้าเกิดฆ่าได้แล้วเสีย object ใหญ่ไม่เป็นไรนะครับฆ่าได้ก็ยังดีกว่านะเพราะว่าเราสามารถเก็บ object อีกข้างหนึ่งได้นะครับเพราะหลังๆเนี่ยคือถ้า fight แรกเนี่ยได้เนี่ยดอยแนะนำว่าถ้าเราได้เปรียบนะครับดูจากทรงเอาก็ได้นะเป็น jungle ถ้าเราได้เปรียบนะโฟกัสที่มังกรนะครับได้มังกรก่อนแล้วก็แยกกลับมาฟาร์มต่อนะครับไม่แนะนำให้รีบ fight ในช่วงต้นเกมนะไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับการ invade เนี่ยถามว่าสำหรับ jungle สำคัญไหมสำคัญมากนะครับแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับองค์ประกอบต่างๆเนาะต้องชั่งใจดีๆว่าได้เปรียบมากไหมอีกฝั่งเลือดน้อยไหม skill ใช้เยอะไหมอะไรอย่างงี้นะครับถ้า invade ได้ก็ทำห้ามไม่ได้ไม่ต้องเสี่ยงนะครับแผงนี้ไม่ได้ fix มากนะครับดูจากความพร้อมของเพื่อนๆแล้วก็ฮีโร่ของเรานะว่าเป็นช่วงต้นเกมเป็นยังไงนะฮะพอผ่านช่วงต้นเกมไปนะครับมันก็จะเข้าสู่ช่วง 4 นาทีนะครับตอน 4 นาทีเนี่ยตัวของ jungle จะสำคัญขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าการที่เราไป gank lane ไหนเนี่ยมันจะมีผลต่อรูปเกมเยอะนะถ้าเราสามารถ gank ได้โอกาสได้ป้อมมันจะสูงนะครับเพราะงั้นให้เล็งไว้เลยประมาณ3นาที40อะไรเงี้ยเลือกสักเลนเลยจะเลนไหนเลนกลางเลนบนเลนล่างโดยแนะนำเลนบนกับเลนล่างนะเนื่องจากมันไกลโอกาสที่เขามาช่วยน้อยนะครับถ้าเลนกลางเนี่ยมันเคลียร์ wave ง่ายคนมาเติมง่ายนะครับมันก็จะมีโอกาสที่ทั้ง2เลนมาช่วยกันเติมตรงกลางโอกาสได้ป้อมมันจะน้อยนะครับแต่ถ้าได้ป้อมตรงกลางเนี่ยคือคุ้มสุดนะอันนี้ดอยยังโฟกัสไว้สำคัญสำคัญเลยการได้ป้อมตรงกลางเนี่ยมีส่งผลกับรูปเกมค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าทำให้ map มันมืดนะครับ gank ง่ายอะไรอย่างงี้ถ้าแนะนำช่วงต้นเกมเนี่ยก็ gank ไม่เลนบนก็เลนล่างก่อนนะครับเพื่อให้ได้ป้อมพอได้ป้อมมาโอกาสที่เราจะเดินเกมต่อมันก็จะง่ายอ่ะประมาณนี้ส่วนช่วง late game เนี่ย jungle จะเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างกดดันมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต้องคุม object ห้ามตาย พอตายปุ๊บเสีย god ก็แพ้เลยอะไรอย่างนี้เป็นหน้าที่ส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าที่การ split push นะเนื่องจาก jungle ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่ mobility เยอะแบบพวกนาคอส ROE อะไรเงี้ยเป็นตัว split push นะเพราะงั้นต้องดวลบ่อย จะต้องโดนดักฆ่าบ่อยเหมือนกันนะครับต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่คนโฟกัสเยอะนะเพราะถ้าเราสามารถฆ่า jungle อีกฝั่งได้เนี่ยโอกาสได้ object เนี่ยมันก็สูงมากนะเพราะงั้นก็เป็นตำแหน่งหนึ่งที่ได้มีความกดดันสูงนะครับภาระเยอะนะครับแล้วก็เวลาเล่นเนี่ยก็เรื่องโดนด่าบ่อยที่สุดเลยก็ว่าได้นะ jungle ก็เลยไม่ค่อยมีคนเล่นนะเป็นตำแหน่งหนึ่งที่เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น roaming ที่โดนด่าสมัยนี้ไม่ใช่แล้วเป็น jungle แทนนะ jungle จะเป็นตำแหน่งที่เมื่อก่อนเนี่ยมันใช้แบกนะสมัยนี้มันได้ตังค์เท่าเพื่อนมันเลยค่อนข้างแบกยากหน่อยก็ประมาณนี้สำหรับการเดินเกมนะหลักๆเนี่ยดอยให้เน้นโฟกัสไปที่เรื่องของการเก็บ object นะครับมังกรใน patch นี้น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็การป้องกันการ invade นะ patch นี้โดน invade ง่ายนะต้องระวังกันนิดนึงนะครับบอกเลยว่า patch นี้โดน invade ง่ายมากๆนะฮะประมาณนี้เพื่อนๆต้องช่วยๆกันนะ สงสารป่านะ patch นี้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแนวทางการเดินเกมของ jungle นะครับต่อมาเข้ามาดูแนวทางการเดินเกมของ carry กันบ้างครับ carry เนี่ยเหมือนเดิมเลยแต่ว่ามีที่เปลี่ยนไปนิดเดียวนิดเดียวก็คือในเรื่องของต้นเกม carry ตอนนี้จะมี 2 ประเภทนะในสปีชีส์ที่ patch ล่าสุดโผล่มาเนี่ยก็จะเป็น meta carry ต้นเกมกับ carry late game ต้องดูก่อนซึ่งปัจจุบันเนี่ย carry ต้นเกมมาแรงมากว่าจะเป็นแวนมาแรงมากตัวนี้โจ๊กเกอร์เอลสุไอพวกนี้เป็นตัวต้นเกมคือเก่งมากต้นเกมคือแบบเจอตัวไหนสู้ได้เกือบหมดนะครับต้นเกมคือเก่งมากอีกสปีชีส์หนึ่งคือ carry late game carry late game คือพวกแบบเอาไวโอยอนเทลอะไรเงี้ย late game มันจะเก่งกว่ามากนะแต่ต้นเกมไม่ได้เดือดมากไอตัวพวกนี้มี2 way นะครับถ้าเป็นตัวต้นเกมเนี่ยดอยแนะนำให้เข้า wave ก่อนเพื่อกดดันเลนอีกฝั่งทำให้ฝั่งเนี่ยได้ creep น้อยที่สุดหรือฆ่าฝั่งในเลนให้ได้นะครับสำหรับ carry ไม่ว่าจะมี roam ช่วยหรือไม่มีต้องดูสถานการณ์เองดีๆนะแต่ว่าแนะนำว่าถ้าเป็นตัวต้นเกมเน้นกดดันให้มากที่สุดนะครับกดดัน carry ฝั่งนะเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนต้นเกมเนี่ยเราได้เปรียบนะครับแต่ว่าตอน late game เนี่ยเราเสียเปรียบนะเพราะงั้นต้นเกมต้องเอาให้ยับนะ carry ต้องเอาให้ยับนะเพราะ carry ต้นเกม patch นี้เก่งมากเลยพวกแวนอะไรเงี้ยต้นเกมนี่คือเดือดมากถ้าเกิดเล่นแบบชิลๆปล่อยเขาฟาร์มเนี่ยกลางเกมก็จะซวยละถ้าเราเป็น carry late game ทำไงต้นเกมมันสู้ไม่ได้เลยแล้วถูกไหมดอยก็จะแนะนำให้พวก carry late game เนี่ยไปช่วยป่าฟาร์มแป๊บนึงก่อนแล้วค่อยเข้า wave นะเนื่องจากต่อให้เราไปเจอหน้า creep ไวอ่ะเราก็ไม่ได้ตี creep อยู่ดีเพราะว่า carry ฝั่งเขาจะวิ่งเข้ามาใส่เราก่อนนะหรือถ้าเราฝืนเคลียร์ creep ไวเนี่ยก็จะไอ้นี่อยู่ดีนะครับโดนฆ่านะครับเพราะงั้นเราแนะนำว่าช่วงต้นเกมไปช่วยฝ่าฟาร์มนิดนึงแล้วค่อยเดินเข้า wave ก็ได้แบบไม่ใช่ฟาร์มแบบประมาณวิ2วิก็พอนิดนึงนะครับแล้วก็เดินเข้า wave นะครับเพราะว่ามันการเข้า wave ไวสำหรับตัว carry late game ไม่ได้ช่วยให้เราได้เปรียบอะไรนะ <laughs> เพิ่มเวลาฟาร์มมาครึ่งวิหรือดีไม่ดีเขาอาจจะวิ่งมาใส่เราเลยก็ได้นะในช่วงเวลาเราเข้า wave อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะงั้นต้องระวังนิดนึงดอยแนะนำว่าถ้าเป็นตัว late game แบบเช่นพวกยอนเทลอะไรเงี้ยเข้า wave ช้าๆก็ได้ครับช่วงต้นเกมนะครับ wave แรงเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบนะครับหลักๆเนี่ย carry ยังคงโฟกัสไปที่การฟาร์มนะการฟาร์มเหมือนเดิมอย่างคนเป็นเจ้าแห่งเงินนะครับมีเงินเยอะทีมได้เปรียบทีมชนะ DPS ดีแต่ปัจจุบันเนี่ย carry ค่อนข้างเป็นตัวที่ค่อนข้างจะตีแรงนะเอาหลายๆตัวเนี่ยละลายแทงได้ไวมากเลยเกาะสะท้อนที่ buff มาใหม่ก็เหมือนจะรังแก carry ได้บ้างนะเหมือนจะเฉยๆนะสุดท้ายมันก็ carry ก็ยังคงยิงพวกแทงพวกนั้นร่วงอยู่ดีนะดอว่า meta เนี้ยถ้าเกิดเจอแทงเนี่ยทารอนถือว่ามาแรงมากนะครับออกได้แทบทุกตัวเลยดอยแนะนำถึงจะเป็นตัวที่แบบว่าไม่ค่อยต้องการยิงแทงก็ตามแต่ถ้าแทงมันเยอะสักตัว 2 ตัวเนี่ยทารอนถือว่าใช้งานได้ดีนะ patch นี้นะก็ต้องบอกงี้เลยนะครับถ้าเจอแทงอะไรก็ตามที่เลือดเกินหมื่น 12,000ขึ้นไปเนี่ยทารอนนี่ถือว่าแรงมากๆนะครับประมาณนี้ในเรื่องของต้นเกมในช่วง object เนี่ย carry ถือว่าต้องช่วยเพื่อนในการตีมังกรนะครับพยายามไปโฟกัสมังกรก่อนนะครับแล้วก็ดูสถานการณ์ว่าตีได้ไหมนะครับดูจากโซนเอานะครับดอยแนะนำง่ายๆคืออีกฝั่งมันดูกล้าเข้ามาไหมให้ฝั่งดูกล้าเข้ามาไม่ต้องตีถ้าอีกฝั่งมันดูไม่กล้ามันดูแบบแหยมแหยมไม่กล้าเข้าอะไรเงี้ยตีเลยเราไป carry เราตีไปเลยไม่ต้องสนใจโยหน้าที่การ last shot เป็นของ jungle เรา last ได้ก็ดีเรา last ไม่ได้ไม่เป็นไรเราไม่ใช่ความผิดเรา <laughs> แต่ถ้าเกิดเราไม่ช่วยตีแล้วอีกฝั่งมันแบบหาจังหวะเข้ามาหาเราได้อันนี้อาจจะเป็นความผิดเราแล้วที่เราไม่ช่วยเริ่มเปิดในการตีมังกรเนี่ยพยายามลากมาหาตัวของเรานะครับลากมาหาตัวฝั่งเราเข้ามาฝั่งเรานะพยายามอย่าไปตีให้มันยืนนิ่งๆนะครับให้มันลากมาฝั่งที่เราได้เปรียบนะครับโซนที่เราได้เปรียบเราก็จะเล่นง่ายมากกว่านะครับประมาณนี้ส่วนในช่วง late game เนี่ย carry จะเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากถึงมากที่สุดนะครับเป็นตำแหน่งเดียวนะที่น่าจะ Solo ทุกตัวพร้อมกันได้หมายถึงว่ามันเป็นตัวที่แบบขอ2วิตีทุกตัวตายหมดอะ carry late game มันตีแรงนะมันตีแรงมากถ้าเกิดใครปล่อยให้ carry ฝั่งฟรีได้นะคือจบละเพราะงั้นหลักๆเราเนี่ยดอยให้แนะนำว่าหาตำแหน่งยืนให้ดีสำหรับ carry นะเป็นตำแหน่งที่ ถ้าเกิดยืนดีได้ตีฟรีเมื่อไหร่teamfight ชนะแน่นอนนะไม่ต้องสนใจเลย jungle มันล้วงไม่ถึงเราเมื่อไหร่นะซวยละทีนี้เราได้ตีฟรีคือจบละจบแล้วจริงๆนะครับเพราะเป็นตำแหน่งที่ทำได้ทุกอย่างนะครับทำได้ทุกอย่างในช่วง late game ตี object ได้ดันป้อมได้นะครับ DPS แรงที่สุดในเกมละลายแทงได้ฆ่า assassin ได้ฆ่าได้หมดเลยเพราะงั้นตำแหน่งยืนค่อนข้างสำคัญมากนะครับดอยแนะนำว่าไม่ควรเปิดระยะมากนะครับคำว่าเปิดระยะคืออะไรในช่วง late game เปิดระยะคือยืนในตำแหน่งที่ jungle สามารถ2 dash เข้ามาถึงเราได้2 dash เนี่ยดอยขอรวมถึง assassin บางตัวที่เป็น offlane อย่างเช่นพวกแพนด้า flicker เหยียบได้อะไรเงี้ยอะไรพวกนี้ดอยไม่แนะนำให้ยืนในระยะนี้ สมมติพุ่มมันอยู่ในระยะที่เรากะกะแล้วว่าเห็นแล้ว2 flicker ถึงหรือ jungle เนี่ยนาคอสสไลด์แล้วงัดถึงอะไรเงี้ยอย่ายืนตรงนั้น flicker เหยียบถึงอะไรเงี้ยอย่ายืนตรงนั้นถึงแม้ว่ามันจะดูแบบเอ้ยมันยืนห่างเพื่อนมากเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันไม่ดีแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็น carry late game เนี่ยไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเขาเข้ามาเองไม่ต้องยืนลึกมากให้เพื่อนเข้าไปรับเท้าก่อนพอที่ใครเนี่ยมันอยู่ในระยะที่แบบว่าไกลมากๆแล้วมันเป็นพื้นที่เปิด map มันโล่งแล้วค่อยเดินออกไปยิงนะครับยิงใส่ตัวที่มาตีกับเพื่อนเรานะไม่ต้องพยายามล้วงเข้าใจเวลาเล่น carry ไม่ต้องพยายามล้วงมากนะครับถ้าเกิดเรารอเขาเข้ามาได้เนี่ยตำแหน่งยืนเราดีเมื่อไหร่ปุ๊บฝั่งจะรู้สึกว่าทำไมล้วงยากจังเพราะเรายืนไกลมากแต่ว่าเรายังยืนในระยะที่ถ้าเกิดเพื่อนโดนสักพักเนี่ยเราสามารถเดินไปช่วยทันนึกออกปะแต่เราไม่ยืนในระยะที่ยังไม่ทันจะเปิด fight เลยฝั่งไม่สไลด์เข้ามา dash หาเราเราไปเกิดและอะไรอย่างงี้งั้นจังหวะจะตีป้อมอะไรเงี้ยก็รอจังหวะนิดนึงนะครับก่อนจะเดินไปยิงอะไรเงี้ยคือยังไงมันตอน creep ชนเนี่ยมันจะมีจังหวะที่เพื่อนเราขึ้น จังหวะที่อีกฝั่งเข้ามารับอยู่แล้วมันจังหวะที่ชนกันอยู่แล้ว ถ้าเรารอจังหวะนิดนึงเนี่ยมันจะมีจังหวะทำให้ assassin อีกฝั่งเนี่ยมันต้องรอพอ assassin อีกฝั่งต้องรอเนี่ยเพื่อนเราจะสามารถเข้าชาร์จ assassin อีกฝั่งได้ง่ายมากกว่าดอยเลยแนะนำว่าไม่ควรรีบเปิดหรือไม่ควรเปิดจุดไวไป ให้เดินหรือทำเกมเนี่ยช้าลงประมาณวิหนึ่งแบบว่าถึงแม้เราจะยืนในระยะที่ยิงถึงเพื่อนพอดี แต่ว่าให้เดินช้ากว่าเพื่อนมันวิถึงครึ่งวินึกออกไหมพองั้นมันจะมีช่องว่างที่ทำให้อีกฝั่งล้วงไม่ถึงเรา แต่ว่ายังตีเพื่อนเราได้ พอมันเริ่มตีเพื่อนเราปุ๊บมันจะเห็นเราโผล่มาอีกทีเราก็ให้เริ่มยิงอันนี้จะเป็นตำแหน่งยืนที่ดีเนาะก็ลองมาปรับใช้กันดูนะแต่อันนี้เป็นเทคนิคของ rank สูงๆเลยนะ rank ไม่สูงมากก็อาจจะยืนยังไงก็ได้แต่ดอยคิดว่าถ้าเราเอาเทคนิคนี้ไปใช้ที่ rank ไม่สูงเนี่ยโอกาสที่ jungle ที่ rank ไม่ค่อยสูงเขาก็จะล้วงเราไม่ค่อยได้เพราะเขาไม่ชินระยะนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางการเดินเกมของ carry นะครับครับต่อมาเข้ามาดูแนวทางการเดินเกมของ offlane กันบ้างครับ offlane นี่เป็นเลนเหงาเหมือนเดิม ยัง patch ไหนเหงายังไงก็ยังเหงาอย่างนั้นนะครับเหงาเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับหน้าที่ยังคงเหมือนเดิมเป็นการดวลเลนนะครับเป็นเลนแห่งความยุติธรรมที่มี คนเติมเลนบ่อยมาก การดวลเลนเนี่ยก็อันนี้อยู่ที่ฮีโร่และก็ skill play นะครับฮีโร่หลาย ๆ ตัวสามารถ solo queue ฝั่งได้แต่ก็วัดกันที่เชิงเป็นเลนที่เชิงตึงมากใครเชิงไม่ตึงเลนนี้อยู่ยากก็คือวัดเชิงกันเลยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยเชิงแรกนะอันนี้ของ offlane เนี่ยจะวัดกันที่ creep 2ตัวแรกใครที่เคลียร์ creep 2ตัวแรกได้พร้อมกับทำ damage ศัตรูได้ solo queue แน่นอน ถ้าอีกฝั่งพยายามฝืนเคลียร์ไปเกิดแน่นอน เพราะงั้นต้องวัดกันเลยว่าใครสามารถกดดันอีกฝั่งให้ไม่เข้า creep ได้ หรือเคลียร์ creep ได้ก่อน ถ้าเกิดอีกฝั่งฝืนเคลียร์ creep และเคลียร์ช้ากว่าจะโดน solo queue นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ simple ม มากๆ ทุกคนใครที่ offlane จะรู้กันว่าใครฝืนเคลียร์เวล2ทีหลังตายนะครับตายวงเล็บว่าคนที่เคลียร์คนแรกเนี่ยควรจะทำ damage กับฮีโร่อีกฝั่งไปด้วยพร้อมเคลียร์ creep อันนี้จะได้ kill แน่นอนนะเป็นเรื่องปกติมากๆนะเพราะงั้นต้องระวังนิดนึงแล้วก็บวกกับฮีโร่เราเนี่ยเป็นฮีโร่ที่เก่งมากไหมช่วงต้นเกมบางตัวเก่งมากๆเวล1เวล2เนี่ยต้องยอมปล่อยเขาปล่อยเคลียร์ไปเลย แต่บางตัวที่เราคิดว่าเราสู้ได้ก็ต้องสู้นะวัดใจกันไปเลย มันเป็นเลนที่แบบต้องดวลอ่ะถ้าเราปล่อยเขาฟรีเขาก็จะมีอิสระเยอะนะครับถ้าเราแบบไม่สู้เลยก็จะแพ้ไปเลยนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ฮีโร่ด้วยบางทีฮีโร่มันแพ้ทางมากไปก็อย่าไปฝืนสู้นะครับรับ wave ลึกๆไปก็กลายเป็นเลนแพ้เลนไป มันมี 2 อย่างไม่แพ้ก็ชนะครับเลนนี้ ไม่ค่อยมีเสมอตัวเท่าไหร่เลนนี้ส่วนใหญ่มันจะไม่แพ้ก็ชนะนะครับมีแค่นี้ ในส่วนคนที่ได้เปรียบนะครับคนที่ได้เปรียบก็จะมีโอกาสในการตีนกคู่ข้างๆนกคู่ก็ทำให้เราได้เปรียบเวล4ก่อนอะไรอย่างนี้ หรือจะไป invade ป่าฝั่งตรงข้ามก็ได้ ถ้าตัวเรามันเดือดมากๆฟอร์เรนอะไรเงี้ยเดือดมากๆต้นเกมก็สามารถ invade ได้นะครับมีทางเลือกค่อนข้างเยอะนะฮะหลักๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเดินไปเติมนะครับเหมือนกันเลยเหมือน mage แต่ว่าเราจะเดินไปเติมได้ไม่ค่อยไกลมาก เดินไม่ค่อยถึงกับเลน carry เท่าไหร่จะเดินถึงแค่เลนกลางมังกรแล้วต้องกลับอะไรเงี้ยไม่ค่อยเดินไปไกลมากนะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการดักนะครับดักฆ่า offlane ด้วยกันแกล้งเดินไปก่อนไปดักเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ดัก offlane เอง หรือจะเป็นเดินไปเติมเลย แล้วก็ไล่ฆ่าเขาอะไรก็ได้อยู่ที่ฮีโร่อยู่ที่จังหวะเข้าด้วยนะครับแต่หลักๆเนี่ยดอยมองว่า offlane ก็จะเป็นตำแหน่งที่เน้นดวลกันมากกว่า แล้วก็ทะเลาะกับในเลนดัก offlane กันเองมากกว่านะครับประมาณนี้ส่วนในช่วง late game เนี่ย offlane จะเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างมีผลค่อนข้างเยอะนะส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่มี impact เยอะไม่ว่าจะเป็นตัวเปิด fight ที่ดี fighter ที่ค้ำ fight ได้เก่งเนี่ยพวกฟอร์เรนหยานอะไรอย่างนี้ หรือเป็นตัวล้วงที่เทพนะแบบพวกแพนด้าลิงอะไรเงี้ยที่มันล้วงเก่งๆ ก็จะมีบทบาทค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแล้วก็ความสามารถในการ split push ด้วยเพราะงั้นส่วนใหญ่มักจะได้เจอกับ jungle อีกฝั่งค่อนข้างเยอะถ้าเกิดเราเป็น offlane ที่ได้เปรียบ jungle อีกฝั่งเนี่ย jungle อีกฝั่งได้ split push ยากเราก็จะแยกดันได้ง่ายมากกว่านะเพราะงั้นก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆนะครับบางทีเขาก็ offlane มาดวลบ้างบางทีเขาเอา jungle มาดวลบ้างหรือบางทีก็เจอแบบ team fight แบบ duo jungle offlane คู่กันบ่อยๆนะเพราะงั้นก็ต้องเป็น fight ที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเราสามารถเก็บ jungle หรือเก็บ offlane อีกฝั่งได้นะอีกฝั่งต้องขนคนมากันเลนเพิ่มขึ้นเนาะแล้วเราก็จะมีโอกาสการเก็บ object มากขึ้นนะครับประมาณนี้ส่วนใหญ่ๆเนี่ย offlane ในบ้านเราเนี่ยก็จะมีช็อตสำคัญสำคัญก็คือการดักฆ่า carry หรือดักฆ่า mage อีกฝั่งนะครับคือถ้าเราสามารถฆ่า mage carry หรือ assassin อีกฝั่งได้เนี่ยโอกาสในการเดินเกมก็จะมาถึงในช่วง late game นะเพราะงั้นก็ต้องเป็นการยึดพุ่มการเช็คพุ่มอะไรเงี้ยจะสำคัญมากๆสำหรับ offlane ถ้าเราสามารถยึดพุ่มสำคัญสำคัญหรือดักฆ่าในจุดสำคัญได้นะครับบอกเลยว่าเกมพลิกแน่นอนนะครับหรือในเรื่อง team fight เนี่ยถ้าเกิดเราเป็นตัวแบบเปิด fight ตัวล้วงอะไรเงี้ยสามารถล้วงกลาง team fight ได้แพนด้า flicker เหยียบได้ลิง flicker ทุบได้อะไรเงี้ยบอกเลยว่าหายนะครับก็สำคัญเหมือนกันนะครับต้องเลือกมุม fight ดีๆนะครับดอยแนะนำให้เดินอ้อมเสมอนะการเดินอ้อมเนี่ยทำให้เราหามุมได้ดีกว่าการเดินเข้าไปตรงๆ การเดินตรงยังไงเวลาฝั่งเขาถอยเขาถอยแบบไปข้างหลังอยู่แล้วไงถ้าเพื่อนเราเข้าข้างหน้าก็ต้องถอยไปข้างหลังนะครับยกเว้นว่าบางครั้งอีกฝั่งเขาสวนไงแต่ว่าส่วนใหญ่การเข้าข้างๆอ่ะมันง่ายกว่านะเพราะอีกฝั่งมันจะไม่ได้คิดว่าเราจะอยู่ตรงนี้บางทีเขาเดินมาชิดกำแพงเดินมาอะไรเงี้ยเราสามารถล้วงได้ง่ายกว่า ก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางการเดินเกมของ offlane นะครับครับก็มาถึงตำแหน่งสุดท้ายกันบ้างครับอย่างตำแหน่งของ roaming ครับเป็นตำแหน่งที่ซับซ้อนที่สุดเช่นเคยนะครับสอนกี่ครั้งก็จำสูตรไม่ได้นะ <laughs> มันเปลี่ยนไปทุกๆ patch นะครับแล้วก็ patch ล่าสุดเนี่ยต้องบอกเลยเป็น meta ที่ patch ที่มันมีโรมมิ่งหลายแบบมากๆนะว่าจะเป็นโรมมิ่งแบบลูอี้บ้างอาริส บ้าง หรือจะเป็น fighter บ้าง หรือเป็นแทงบ้างช่วงนี้แทงมาแรงนะช่วงนี้ไฟแทงค่อนข้างมาแรงแบบอีฟเน็ตเทนอะไรเงี้ยโรมมิ่งก็จะเป็นตำแหน่งที่โดนแบนบ่อยมากแล้วเป็นซีเป็นอะไรเงี้ยอาญาโดนแบนบ่อยมาก วิธีการเล่นแต่ตัวไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือนกันเลย เราต้องไปจำสูตรวิธีการเล่นแต่ละตัวเองดอยอาจจะแบบพูดให้เจาะลึกไม่ได้เพราะแต่ตัวเล่นไม่เหมือนกันนะว่าจะเป็นซิปก็เล่นแบบหนึ่งอาญาก็เล่นแบบหนึ่งเทนก็เล่นแบบหนึ่งอารัมเบอร์เล่นแบบหนึ่งคือวิธีการเล่นค่อนข้างจะต่างกันค่อนข้างเยอะโฟกัสไปที่การทำให้เพื่อนได้ประโยชน์สูงสุดยังเป็นประโยคที่ดอยใช้ได้ประจำและดอยมองว่ามีประโยชน์สูงสุดก็คือทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนได้เปรียบมากที่สุดนะทำยังไงก็ได้ให้อีกฝั่งรำคาญเรามากที่สุดนะหรือเกลียดขี้หน้าเรามากที่สุดนะอันนี้คือ point ของเรานะครับจะแกล้งอีกฝั่งยังไงก็ได้ไถ creep เขาออกแกล้งเขาทุบ creep ดึง creep ไล่คุก carry เขาอะไรเงี้ยได้หมดทำอะไรก็ได้ทำให้ฝั่งเกลียดเรามากที่สุดนะครับหรือทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนเราเล่นสบายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการโซนให้การคอยประคองคอยยืนรับอะไรอย่างงี้นะครับสำคัญมากแต่หลักๆช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าอยากจะให้เพื่อนเล่นง่ายเนี่ยดอยแนะนำเป็นเรื่องของการพา mage เดิน พอเราพา mage เดินได้ปุ๊บนะครับไม่ว่าจะพาไป invade 2ต่อ1ยังไงก็ได้เปรียบถ้า mage อีกฝั่งเขายืนเหม่ออยู่เลนกลางหรือมัวแต่ไปยืน tag wave carry อะไรเงี้ยเราก็จะได้ invade ง่ายนึกออกปะเพราะงั้นการพา mage เดินเนี่ยมันมีประโยชน์เยอะดอยแนะนำว่าพา mage เดินไม่ว่าจะช่วยกันตีปู หรือ fight กันเลนกลางยังไงก็ได้นะพยายามเดินด้วยกันมีประโยชน์มากกว่าการเดินคนเดียวแน่นอนนะครับหรือจะไป gank เลนใดเลนหนึ่งก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากเราเป็น roam เนี่ยเราควรจะชี้เป้าให้ mage อย่าให้ mage เดินนำ <laughs> เพราะงั้นพยายามไปไหนก็ไปด้วยกันทำท่าเหมือนแบบถ้าดูแล้วอ่ะเราต้องตัดสินใจละ carry หน้า gank ก็ไป gank carry ก่อนก็ไปด้วยกันลากกันไปด้วยกัน แต่ว่าถ้าเราแบบว่าให้ mage เดินนำไปก่อนเราเดินตามไปส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทันนะโรมมิ่งมักจะต้องเป็นตัวที่ถึง fight ก่อนนะพอถึง fight ก่อนเราจะเปิดให้เพื่อนได้ง่ายกว่าเพราะงั้นก็ควรเดินนำไปเลย support เนี่ยจะพิเศษกับตำแหน่งอื่นหน่อยคือ tag ได้ทุกที่นะครับ tag jungle แล้วไม่เป็นไรด้วยนะอันนี้ย้ำไว้ก่อนนะโรมมิ่งสามารถ last creep jungle ได้นะถ้าไม่ใช่ buff ถ้า last creep jungle เนี่ย jungle ได้ตังค์เต็มนะครับอันนี้เผื่อไว้ก่อนเผื่อใครบอกเอ้ยเพื่อน last creep เราทำไม สิ่งที่การ last creep จะได้มีอย่างเดียวคือเรื่องของเลือดนะครับเลือดของ creep ที่ 5%ที่เข้าตัวนะครับนอกนั้นเหมือนกัน jungle จะได้รับตังค์เต็มๆยกเว้นว่าเราไป last buff เขาเพื่อนยังไม่ได้ buff นะเพราะงั้นอันนี้บอกไว้ก่อนนะแต่ถ้าเราสมมติเราเลือดน้อยเราสามารถช่วยเพื่อนตีแล้วไม่ต้องกังวลได้นะครับว่าเราจะ last creep นั้นได้หรือเปล่าไม่เป็นไร last ไปก็เพื่อนได้ตังค์เท่าเดิมนะครับประมาณนี้เราแค่ได้เลือดเพิ่มมา 5%แต่ถ้าเป็นตำแหน่งอื่นเนี่ยมายืนเนี่ยมันจะดูดตังค์นิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบตำแหน่งโรมมิ่งเนี่ยไม่เสียตังค์นะเพื่อนได้เวลเท่าเดิมทุกอย่างเท่าเดิมนะครับเพราะงั้นเป็นตำแหน่งที่พิเศษนิดนึงสามารถเดินไป tag ใครก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้หลักๆเนี่ยก็คือโฟกัสไปที่การแกล้งอีกฝั่งกับการคอย control ฝั่งเรานะครับช่วงต้นเกมเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่สำคัญในเรื่องของการพาเดินเกม พยายามโฟกัสว่าดักตรงไหนได้ถ้าเลนกลางตรงไหนได้นะครับจังหวะที่สำคัญสำคัญส่วนใหญ่ของช่วงต้นเกมจะเป็นช่วงของการที่มาพบกันไม่ได้เป็นช่วงที่ 3 คนมาเจอกันที่เลนกลาง มันจะเป็นช่วงที่ป่า tag กลาง mage ก็อยู่กลางรับ wave กลางถูกไหมแล้วก็โรมมิ่งอ่ะก็อยู่ตรงกลางมันจะเป็นการวัดกึ่นกันว่าใครสามารถ gank กันได้ มีคนตายตรงนี้บ่อยมากนะคือที่เลนกลางที่มี jungle มา tag wave กัน2เลนเนี่ยบาง jungle เนี่ย tag กันลึกมากไป โดนโรมมิ่งอีกฝั่งเขา flicker แล้วก็ไถกลับมาบ้างโชว์ท่าเท่ฆ่าบ้างอะไรเงี้ย flicker งัดอะไรกันบ้างก็เกิดการตายกันเกิดขึ้นได้ส่วนใหญ่เนี่ยช่วงต้นเกม skill กันไม่ค่อยเยอะเนี่ยโอกาสตายสูงนะเพราะงั้นโรมมิ่งก็เป็นตำแหน่งสำคัญเหมือนกันที่ช่วยชี้ชะตาให้เกมนะถ้าเกิดเราหาจังหวะสวยๆที่จะเปิดอีกฝั่งได้ไม่ว่าจะเปิดตำแหน่งไหนส่วนใหญ่คนที่โดนเปิดมักจะเป็น jungle นะเพราะว่ามันชอบแบบโดดเข้ามาตีลึกบ้างแอบเคลียร์ creep ไวบ้างอะไรเงี้ยถ้าเราหาจังหวะ gank ดีๆได้เนี่ยอีกฝั่งไม่ตั้งตัวโดนเรา stun ทำ CC ก่อนเนี่ยเพื่อเราสามารถซ้อนต่อได้เนี่ยก็ได้ฆ่าฟรีๆเลยดอยมองว่าก็สำคัญเหมือนกันนะพยายามโฟกัสตรงนี้ด้วยอย่าคิดว่าแค่ปล่อยเขาเคลียร์เนี่ยอะไรเงี้ยพยายามฉวยโอกาสจังหวะสำคัญที่เขามัวแต่โฟกัส creep อะไรเงี้ยดักฆ่าเขาหรือสร้างเซต CC ให้เพื่อนได้ก็อีกฝั่งก็จะตายได้นะหรือถ้าเกิดเราฆ่าเขาไม่ได้เขาเสียเลือดเยอะมากก็มีโอกาสสูงที่จะเข้าไป invade ในป่าได้นะครับประมาณนี้ต่อมาครับในช่วงของ late game ครับโรมมิ่งก็จะเป็นตำแหน่งสำคัญนะที่มีหน้าที่ในการเช็คพุ่มนะฮะโรมมิ่งเนี่ย มันจะดีหน่อยเพราะมันอึดแต่ก็ถึงแม้ว่าจะอึดยังไงก็ตาม late game carry สามารถยิงโรมมิ่งได้ดีมากๆนะเพราะงั้นดอยไม่ค่อยแนะนำให้ยืนให้ carry อีกฝั่งยิงฟรีเท่าไหร่แนะนำว่าแค่เห็น vision ก็พอนะครับถ้าตัวไหนมี skill check ก็ใช้ skill check ไปนะครับอย่าเอาหน้าแนบนะครับหน้าแนบต่อให้จะเลือดหมื่นสองหมื่นแป๊บเดียวก็ตายนะครับแป๊บเดียวก็ตายแผ่นนี้ carry ยิงแรงมากนะครับเพราะงั้นแนะนำว่ายังไงยังคงเป็นตำแหน่งที่มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันที่จะตายนะครับการตายของโรมมิ่งในช่วง late game ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าเอาหน้าเช็คพุ่มหนึ่งถึงจะเช็คไกลๆก็ตายได้นะครับมันแรงโรมมิ่งถือเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงในช่วง late game แต่ว่าถือเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะเพราะว่ามีหน้าที่ในการเปิดพุ่มนะครับใครที่เล่นโรมมิ่งแล้วไม่ยอมเปิดพุ่มนะครับก็จะทำให้เพื่อนเล่นยากนะครับเพื่อน map ก็จะมืดนะไม่ว่าจะเกมนำเกมตามอะไรก็ตามการมี vision อยู่ถือว่าสำคัญมากๆเป็นหน้าที่ของโรมมิ่งอันดับต้นๆเลยนะถ้าเกิดโรมมิ่งไม่สามารถยิงพุ่มสำคัญสำคัญได้เพื่อนมองไม่เห็นเพื่อนก็จะเดินเกมยากนะครับมีหน้าที่ในการคอยค้ำเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นสมมติบางทีเราเอา carry ไปล่อหรือว่าเราโรมมิ่งยืนดักในพุ่มไว้การที่มี assassin มา gank อะไรเงี้ยแล้วถ้าเรายืนประกบเพื่อนอยู่เนี่ยโอกาสที่เพื่อนได้ kill สูงมากนะเพราะเพื่อนเห็นก่อนแล้วเพื่อนก็มีเราคอยช่วยอะไรอย่างงี้โรมมิ่งก็จะมีหน้าที่คอยยืนดักคอยยืนค้ำให้เพื่อนนะครับไม่ต้องยืนค้ำนอกพุ่มนะยืนค้ำในพุ่มนะอีกฝั่งไม่รู้ตัวอีกฝั่งก็โดนฆ่าฟรีๆนะครับอะไรประมาณนี้อ่ะก็จะเป็นหน้าที่หลักๆของโรมมิ่งนะในช่วง late game นะครับแล้วก็ย้ำไว้เสมอนะครับโรมมิ่งไม่ควรเกาะเลนนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนไหนก็ไม่ควรเกาะถ้าเกิดมีตำแหน่งไหนต้องการความช่วยเหลือโรมมิ่งควรจะพร้อม support เสมอนะไม่ว่าจะเป็นป่าโดนเวทบ่อยๆก็โรมมิ่งก็ไปค้ำให้บ่อยๆบ้าง carry โดนลุม3ตัวบ่อยๆก็ไปคอยรับบ้าง2คนก็ยังรับ3คนไหวอะไรอย่างนี้หรือตำแหน่งไหนโดนบ่อยๆเนี่ยพยายามไปยืนกับตรงนั้นบ่อยๆนะเพื่อให้เขาไม่โดนกดจนมากเกินไปนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับแนวทางการเดินเกมของโรมมิ่งนะครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้โหลากกันมายาวมากๆเลยสำหรับแนวทางการเดินเกมแล้วก็จะสอน trick เล็ก trick น้อยไว้ให้ในแต่ละตำแหน่งเนาะแต่จริงๆถ้าให้สอนเนี่ยมันก็อาจจะยิบย่อยไปหน่อยนะครับดอยแนะนำว่าให้ไปดูในคลิปแต่ตัวที่ดอยเล่นดีกว่ามันน่าจะเห็น detail กันชัดเจนมากกว่าว่าทำยังไงบ้างในแต่ละจังหวะนะครับแต่ถ้าเป็นช็อตสำคัญสำคัญที่ดอยพูดมาเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นจริงๆนะไม่ว่าการช่วง gank ต้นเกมจังหวะต้นเกมอะไรเงี้ยมันจะเห็นได้บ่อยมากๆที่มีการ kill อะไรกันเกิดขึ้นการ invade การบุกป่าอะไรอย่างงี้แต่มันก็แล้วแต่ความเข้าใจของตัวเกมกันด้วยนะครับวิธีการเล่น ให้ดีเนี่ยไม่ยากแต่การเล่นให้เทพอะยากแต่ถ้าการเล่นให้ดีเฉยเนี่ยคือเล่นให้อย่าแพ้เลนตัวเองของอีกฝั่งก็พอเงินเรานำอีกฝั่งหนึ่งในตำแหน่งเดียวกันก็แค่นั้นก็ดีแล้วไม่ต้องอะไรมากหรือเราไม่ตายอีกฝั่งตายเยอะกว่าเราก็โอเคแล้วอะไรอย่างงี้คิดอย่างนั้นก็ได้ในตำแหน่งเดียวกันถามว่าดูเล่นดีเป็นไงก็คือเล่นนำกว่าอีกฝั่งในตำแหน่งเดียวกันเราก็ดูมีประโยชน์มากกว่าแหละแต่ถ้าอยากให้เล่นเทพต้องแบกหน่อยอันนี้อาจจะไม่ได้ง่ายสำหรับคนทั่วไปเท่าไหร่เพราะเราอาจจะต้องเข้าใจมันลึกซึ้งในจังหวะการได้เปรียบเสียเปรียบแต่ว่าถ้าถามว่าทำยังไงถึงเราจะเป็นผู้เล่นที่เทพมากๆได้ดอยให้ trick ไว้แค่ว่าเห็นเขาพลาดเมื่อไหร่ลงโทษเท่านั้นนะครับคือคนที่เก่งเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเก่งเพราะเขาเก่งนะที่เขาเก่งคือเขาเก่งเพราะเขาเห็นอีกฝั่งพลาดเขารู้ว่าอีกฝั่งทำตรงนี้แล้วพลาดเขาก็เลยใส่นึกออกปะเขาได้เปรียบจากความผิดพลาดของอีกฝั่งครับเขาไม่ได้ได้เปรียบจากการที่เขาเล่นดีลองนึกภาพคนเล่นดีเท่ากันเล่นดีเท่ากันเป๊ะๆเคลียร์ creep เท่ากันยืน safe เท่ากันไม่มีระยะเสี่ยงเท่ากับว่าถ้าเกิดเราเข้าไปลึกเองเราก็จะเป็นคนพลาดนึกออกปะเพราะงั้นคนที่เล่นเก่งเท่ากันเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากมันก็ยืนเข้าดอยบอกว่าเล่นโซนดีเล่น macro ดีคือไม่ค่อยมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนึกออกปะพอไม่มีความผิดพลาดปุ๊บมันก็โชว์เทพไม่ได้มันก็แบบเป็นไปตาม macro ที่เกิดขึ้นนึกออกปะคนที่เขาเล่นแบบ solo queue ได้แบบ10-20 ตัวแบบไหลแบบ10-0อะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็แบบเห็นอีกฝั่งเดินลึกบ้างเดินไม่เช็คพุ่มบ้างอะไรเงี้ยเราก็ลงโทษดัน creep สูงบ้างเราก็ลงโทษอะไรเงี้ยนึกออกไหมคนที่เล่นเก่งส่วนใหญ่เขาลงโทษจากความผิดพลาดของคนอื่นทั้งนั้นนะเพราะงั้นคนที่เล่นเก่งไม่ใช่คนที่เล่นเก่งเฉยๆนะเขาคือคนที่เล่นไม่พลาดแล้วก็คนที่ลงโทษความผิดพลาดของคนอื่นได้ดีอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะแต่มีคลิปอะไรต่อไปก็ฝากตามด้วยครับเป็นผมแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน